กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator สิบเก้า นะครับก็วันนี้ครับมาอยู่กับน้องเปาสองคนนะนะครับก็วันนี้นะครับเอารถพ่วงนะครับผมนี่มารับจ้างขนดินนะ นะครับก็จะมีแต่ Isuzu Giga ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้มาในม่าน Giga ก็จะพาไป อ่าขนดินนี่แหละนะครับผมไปขนดินในบ่อดินนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะเอาไปถมสระนะครับเป็นงานเก่านะคลิปก่อนเราใช้รถดำถมนะแต่ว่ามันถมไม่เสร็จวันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้รถพ่วงเลยนะครับนี่รถพ่วงสองคัน นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะนะครับจริงๆบ่อมันก็ไม่ใหญ่หรอกนะครับแต่ว่ามันลึกนะ นะครับผมเดี๋ยวก็จะลองถมดูแล้วกันนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับอ่าโอเค นะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นดินก่อนนะครับอยู่ที่บ่อดินบ่อเก่าบ่อเดิม นะครับผมไอ้บ่อชันๆนั่นแหละนะ นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูจีก้าครับจะขึ้นไหวหรือเปล่านะพอดีคลิปก่อนเราใช้เดก้านะครับ ใช้เดก้าขึ้นไม่ไหวเว้ย นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาแก้มือสักหน่อย ก็น่าจะได้วิ่งหลายเที่ยวอยู่นะวันนี้นะครับก็ทั้งวิ่งดินแล้วก็ดันดินด้วยนะ ดันดินถมไปด้วยนะครับแล้วก็เอาดินไปเทด้วย นะครับผม อ่ะไปเลยครับผม นี่ แต่ว่าน้องเปาน่าจะได้วิ่งหลายเที่ยวหน่อยนะ <laughs> วันนี้เพราะว่าเราต้องขับรถไถด้วยนะฮะ นี่ อันนี้เป็นจีก้าคันใหม่ครับผมก็ใครสนใจติดต่อได้นะฮะ คันนี้ อันนี้เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ถือโอกาสเอามาเทสเลยแล้วกันนะครับ
เก็บความแรงครับผม
นี่เลย ฮะ
เก็บความแรง
เฮ้ย <laughs> ทำอะไรเมื่อกี้เปล่า
ดิฟครับดิฟ นี่เดี๋ยวผมลงทางลัดให้ดู
นี่ครับ แน่ใจเหรอเราจะลงทางลัดติดดินด้วย มีดินอยู่นี่
<laughs>
<laughs> นี่เลยครับผมบ่อขวามือนี่แหละนะ เฮ้ยที่ตรงนี้สวยว่ะน่า เอามาสร้างบ้านจังเลย นะครับ แต่จริงงานในแบบนี้ก็เริ่ม จะหมดแล้วนะเอาจริงนะครับ โอ้โหทาง
ไม่ได้สร้างบ้านเลยและ
เฮ้ยทำไมทางมันเหมือนมีใครมาทำอะไรไว้ตรงนี้วะนี่ อืมเดี๋ยว
นั่นแหละ
ไปโหลดดินก่อน
พวกผมมาพวกผมก็ว่ามันแปลกๆกันเลย
เอ้ยแต่พี่ไม่ได้ทำนะน่าน่าจะมีคนเผลอไปโดนแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวโหลดดินก่อน
ตั้งแต่คลิปเมื่อกี้อะ
นะ
ตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะ
เนี่ยไอ้ตรงตรงเนี้ยมันเหมือนมันมันต่ำกว่าไอ้คลิปแรกอะ เนี่ยตรงนี้
นั่นแหละผมก็ว่ามันแปลกๆอย่างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู เราจะขึ้นได้ไหมวันนี้ นะครับวันนี้เอาจีก้ามานะตัวแรง จีก้าทั้งสองคันเลยอะ นี่ เจมๆครับผม อันนี้ไม่ต้องวิ่งทำรอบแล้วเดี๋ยววิ่งขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ไปครับพุ่งขึ้นเลย อือเอ้ยขึ้นได้ไหมนี่ <laughs> อ้าวไอเปาทำไมไม่ได้วะ
ไม่รู้เลยครับ
ชิบหายแล้วนี่
มีคนขับมั้ง
เดี๋ยวมาดูเฮ้ยมันเอาจริงนะมันเป็นโมเดลเดียวกันนะนี่ ไอ้คันสีม่วงเมื่อวานที่เองขับอ่ะแล้วก็ไอ้สามไอ้สองคันเนี้ย มาจากคันเดียวกันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวคนขับ
เดี๋ยวมาดูสามทอขึ้นครับผม เดี๋ยวมาดูสามทอขึ้นเมื่อกี้เราขึ้นไม่ได้นะ ลูกพับไปหนึ่งที เฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้เหรอ น่าไหวปะนะ โอ้ยสามทอขึ้นได้เว้ย น่าจะอยู่ที่คนขับแล้ว
<laughs>
มามาเดี๋ยวเราแก้มือมั่ง นะครับเอ้ยหรือว่าเปาใส่ดินน้อยวะเนี่ย
ไอ้ใส่เต็มครับ
<laughs> ใช่เปล่า โอ้โห
ได้เนี่ยแปดหมื่นเนี่ยใส่มาแปดหมื่นเนี่ย
โอ้เนี่ยนิดเดียวเนี่ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้นี่
คนขับไม่แรงไงอย่างนี้แหละ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่ น่าจะอยู่ที่คนขับแล้วแหละนะ น่าจะไม่เกี่ยวกับตัวรถแหละ นะครับ แหม
แม่งเอ้ยวิ่งเลยทางเลี้ยว
เดี๋ยวต้องไปถอยหน้างานอีกนี่ไม่รู้ว่าจะถอยยังไงนี่ เลยทางเลี้ยวเลยทางเลี้ยวนี่พอรับได้นะเลี้ยวผิดซอยนี่พอเลยนะครับ
<laughs>
พอเลยครับผมเลี้ยวเลี้ยวผิดซอยนี่ นี่มาแล้วรถพ่วง เดี๋ยวให้ คันสีแดงถอยเทก่อนแล้วกัน
ไม่รู้จะถอยยังไง
ไม่รู้ดิ ก็น่าจะไปตั้งลำเหมือนเองแหละแล้วก็ถอยแยงเข้าไปอ่ะ นี่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูท้ายให้ อันนี้ก่อน นะครับ มีรถเก๋งจอดขวางด้วยวะ อ้าวโดนอะไรนี่
เสาไฟ
โดนอะไร <laughs> ล่อเสาไฟไปแล้วนะครับ โอ้เป็นเหมือนห้องพักเลยนะนี่ เอ้ยถอยได้อยู่เนี่ยเออมันไม่เกินความสามารถหรอกนี่ หรือเปล่านะไม่รู้ กว่าจะถอยได้แต่ละเที่ยวนี้ก็น่าจะยากอยู่นะถ้าแบบไม่ล็อกลูกอะนะ
โอ้โหทำสีใหม่ให้รถเก๋ง
โอ้ เรียบร้อยครับผม
รถเก๋งได้สีใหม่แล้วครับวันนี้
ได้หลังคาใหม่ด้วยครับเมื่อกี้นี่ เรียบร้อยรถเก๋งคันนี้
<laughs>
ขายซากครับผม
นี่ไอ้บังคุณ ไอ้บังคุณเกี่ยวไปที
บอกเลยถ้าวิ่งสามเที่ยวนี้ขายซากแน่นอนครับรถเก๋งคันนี้ เออนั่นแหละนั่นแหละมาตรงเลยตรงเลยตรงเลย อะไรโอเคดำเลย เดี๋ยวรถไถมาดันนะครับของเรา โอ้โห กองใหญ่เหมือนกันนะครับคันนี้
ใส่เต็มครับใส่เต็ม
กี้เราพลาดท่านะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรา อ๋อ เดี๋ยวดันให้เดี๋ยวดันให้
โอ้
เอาจริงบ่อนี้มันก็ กว้างอยู่เหมือนกันนะนี่โอ้รถน่าจะหลายพ่วงอยู่ถ้าถมเสร็จนี่ วันนี้น่าจะ ได้โยนงานเหมือนเดิมเลยครับ เอาแล้วเนาะฝั่งนู้นก็จีก้าจอดขวางอยู่ จะไปทางไหนนอนะ จะดันกองนี้ออกก่อนนะครับ นี่จะได้ถอยมาเทได้
ฝีมือมัน ไม่ยากครับไม่ยาก
นี่งานถมสระ มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวหลบให้ โอ้น่าจะถึงคิวเราแล้วสินะ โอ้ยถอยไปเทแบบนี้เลยบอ
เออตะปอตะปอ
จะลงทุนไปไหนนี่
เบรกไม่อยู่
โอ้สุดจัด กะเอาแบบไม่ให้รถไถแบบได้ดันเลยนะนี่ ไม่ได้ดันดินอ่ะน่าจะได้ดันรถแทนนะครับดูทรงแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดีดท้ายครับดีดท้าย
อ่ะเฮ้ยรถไถลงไปแล้วนะ
เอาดินนี่แม่งดินแม่งไม่แข็งว่ะ
อือหือ เออ ได้ไหมนี่ ติดอะไรมั้ง เออดึงเอา ไอ้รถไถวิ่งใต้น้ำแล้วตอนนี้
ลายแม่งไม่
รถไถผมมันสะเทือนน้ำสะเทือนบกอยู่แล้ว
เทินครับสะเทือนเออ
โอ้เสาไฟนี้
ตัดออกครับตัดออกไม่ดี ที่เสาไฟครับไม่ได้อยู่ที่ผม
เสาไฟอยู่ไม่ถูกที่เองเนาะ
ใช่ครับ
มามามา อันนี้น่าจะถึงตาเราแล้วนะ นะครับผม อือหือ หน้างานก็แคบเกิน
อู้
โอ้แคบจริงนะนี่ หน้างานนี้ แต่เสาไฟต้นนี้ น่าจะได้ น่าจะได้เจิม นะครับน่าจะได้เจิมรอย ถอยยังไงนี่ โอ้โห แทงขวาครับผม จัดไปครับอ่า ถอยได้ไปเนาะเรา
ดีที่เป็นแผน
อืม
แทงซ้ายตาย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เนี่ยเออ โอ้โห
โอ้
ฝั่งนี้มองไม่เห็นรถเก๋งเว้ย โอ้ รถเก๋งเนี่ยอยู่อย่างห่างอ่ะ
มีไหมเขาเขียนในทางดูแลว อู
มีคนม้ีคนแอบมาดูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ โยกหน่อยครับ อืม
เฮ้ยขึ้นลายนี้ขึ้นง่ายว่ะ รู้จักเหลี่ยมแล้วรู้จักเหลี่ยมแล้ว
เออเดี๋ยวดำเลยแล้วกันนะครับ นี่ ดำไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอารถไถดัน เทตัวลูกได้ก็สบายใจแล้ว มันแคบเว้ยหน้างานมันแคบ อุ้ย โอ้สามทองมารอบสองแล้ว พี่ยังเทตัวแม่ไม่เสร็จเลยนี่
รถมึงแรงได้
<laughs> รถมันแรงหรือหน้างานมันใกล้อะ
<laughs>
โอ้ยังไม่ได้ดันให้เลยนะนี่ โอ้ถ้าเทไม่ได้เปาดันเอาเลยเด้อเดี๋ยวพี่ วิ่งแปลดินก่อน อืมติดละ อืมโอเค ทำไมดากพี่มันลอยแบบนี้นี่ <laughs>
อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอารถไถรถไถไปไหนครับผม
ไหลไหลไหล
โอ้รถไถนี่สงสัยอากาศร้อนนะดิ เดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งก่อน อืมเดี๋ยวเรามาก็น้องเปาน่าจะ เทเสร็จพอดีครับผม น่าจะมาทันกันอยู่ อือหือ ชึบ เดี๋ยวไปอีกเที่ยวหนึ่งครับ อ่ะโอเค ไปแล้ว ห่วยขึ้นไม่ไหวได้นี่ มันเป็นจังไดวะเนาะรถเรานี่
เฮ้ย
เอ้ยมันอยู่ที่อะไรวะเนี่ยมันอยู่ที่รถหรืออยู่ที่คนขับวะนี่ เอาใหม่ เอาใหม่ วับเออนี่ต้องแบบนี้ เออสวยงาม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ เอาเรื่องอยู่เลยนี่ เออถ้ารถไม่แรงนี่คือขึ้นไม่ได้จบนะครับ เอ้า ตกรถตกรถ ชิบหายแล้ว รถ
<laughs>
รถวิ่ง โอ้ว่าจะกดตัว W ไปกดถูกตัว E เว้ย เมื่อกี้นี่
ยังตกรถเลย <laughs>
รถวิ่งหนีจาก รถวิ่งหนีจากเว้ยเมื่อกี้นี่
นี่ครับตกรถครับทีนี้
ขับอยู่ดีๆเนาะไปกดลงรถเนาะรถวิ่งไปเราวิ่งตามรถไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ เทเสร็จแล้วบ่ โอ้ยังนี่หว่าเออเดี๋ยวให้เขาออกมาก่อนครับโอ้เสร็จทั้งตัวแม่แล้วนี่หว่า
เสร็จแล้ว
ตาเราแล้วทีนี้ อ่า
ไปอีกสักเที่ยวดีกว่า
มามา
ผมพอดีแหละคันนั้นเขาก็น่าจะถอยเข้าพอดี
<laughs> เอาจริงมันยากอยู่เลยดิ แหม่ อ๋อรถเก๋งรถเก๋ง นี่ ชึบ ถอยโยกแล้วก็ถอยยาว ถอยก่อน ห้วยลงบ่อตัวนี้ ถอยยาวถอยยาวโอ้โห อืมอืม ปึ๊บโอเค ไปดำ ไม่รู้จะแต่งแบบไหนแล้วรถสิบล้อนี่ เปลี่ยนลาย เปลี่ยนลายไปเปลี่ยนลายมาอยู่ครับ
แต่สิบล้อพี่ยังไม่ค่อยแต่งยุ่นเลยนะ
เออเนี่ยพี่จะเอาล็อกกี้ไปแต่งยุ่นอยู่ ไม่รู้ว่าจะทำเป็นสิบล้อหรือหกล้อดีนี่คิดไม่ออกนี่ ช่วยคิดหน่อย
ไม่รู้เลยพี่
เอา เผื่อแบบมีไอเดียเนาะ พี่ว่าจะทำล็อกกี้สีเหลืองว่ะแบบ พี่ไปเห็นในคลิปเรียวมาแบบแม่งโคตรเท่เลย แต่งยุ่นอะว่าจะแต่งยุ่น
เออ ไม่ก็ทำรถคนดังนะพี่
รถใครว่าคนดัง เอช ดี เอช ดี จะหมักซังบ่ <laughs>
<laughs>
เอาไหม ได้อยู่นะพี่ว่านะ พี่ไม่มีลายอันนี้เนี่ยไม่มีลายหมวก มีลายหมวกกันชนเอ้ยกันชนไม่มีลายนี่หว่าเอ้ยหรือมีวะ เออไอเปาเคยเจอนี่หว่าเปาเคยสั่งหินกับแกเหรอ
ใช่มีโอ้แกเห็นแกบ่อยแล้ว ตั้งแต่แกยังไม่ดังมันก็เห็นอ่ะ
เหรอเอาแสดงว่ามาส่งมาส่งให้บ่อยดิ
ใช่ไม่ตอนนั้นน้ำท่วมแกก็มาช่วยขนของอยู่
เหรอโอ้
แกวิ่งร่วมกับบริษัทรู้จักกันไง
พี่ก็ไป อ๋อ โอเคเสร็จพอดี
แต่แกก็พูดอย่างนี้ตั้งแต่ นานๆแล้วนะ
เหรออ๋อมาทำคลิปก็เลยดังจ้อยวะ
มันมีคนถ่ายแกลงอ่ะแกเลยดัง
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว โอ้พี่ไปพี่ก็พี่ก็ไปอุบลไปเมืองบ่อยอยู่นะ พี่ไม่เจอพี่เจอแต่รถเองนี่
แกแกไม่ได้วิ่งอยู่ในอุบล
วิ่ง
เนี่ย
พี่เจอแต่รถเปล่าอ่ะ
แก แกจะวิ่งอยู่เนี่ยไอ้แถวอะไรวะ แกจะวิ่งอยู่แถวบ้านกอกเนี่ยไป
อ๋อ
วิ่งขึ้นไปภาคกลางอ่ะ
มาโลดมาโลด ถอยตรงมาโลด อ่านั่นแหละ ทำรถช่างเอี่ยวบ่ แต่ไม่มีตุ๊กตาช้างสีเหลืองอ่ะ พี่มีลายครบอยู่นะลายอ่ะ แต่ไม่มีตุ๊กตาช้าง โอ้จานเกมจานเกมไม่แบ่งเลยจานเกมนี่
มามา อ่าตกสะตกสะ
ตกสระแล้ว
โอ้กดดันเที่ยวเมื่อกี้ถอยรอบเดียวเข้าเลย
<laughs> ไอ้ตรงเลยครับผมตรงเลยนี่ โอ้สุดยอดเลยได้นี่ โอ้ ถอยเข้าแล้วก็ถอยออกครับผม อันนี้รถไถเราครับก็ยังไม่ได้ เพิ่งได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เสร็จนะนี่ สีน้ำเงินจ๋าเลยคันนี้ นี่สละลูกทิ้งเลยครับผม
มีบางสิ่งอยู่ข้างหลังครับ
เดี๋ยวพี่ดันสักหน่อยหนึ่งก่อน
ครับ
น่าจะดัน
ดี
น่าจะดันได้เร็วอยู่ เอากองใหญ่จัดเลย
ทำดินดันง่ายอยู่แบบนี้
พี่ว่าพี่จะไปทำรถช่างเอี่ยวนะนี่ตอนนี้ เผื่อแบบอันนี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว รถรถคนดังนี่ ใครบ้างเนาะคนดังๆนี่รถโกเสกก็ทำแล้ว โอ้ย ดันยาก
มีคนดังคนหนึ่งนะพี่
นะ
มันมีคนดังคนหนึ่งแต่ว่าคนเกลียดเขาน่าจะเยอะกว่า
<laughs> พี่อย่าอย่าอันนี้ไม่ต้องพูดชื่อพี่น่าจะรู้อยู่
<laughs>
<laughs> <laughs> น่าน่าจะเยอะกว่าแบบคนชอบเนาะ
<chuckles> ใช่อยู่พี่
อันนี้อันนี้พี่พี่ว่าจะเอามาทำลงเออเกมอยู่แต่ว่า <laughs> มันมีช่วงหนึ่งแบบมีข่าวด้านลบนิดนึงอ่ะ
เออ ประเด็นเยอะนิดหนึ่ง
เออ <laughs> พี่ก็เลยแบบเออยังไม่ทำดีกว่า <laughs> แต่แต่แต่รู้อยู่แต่รู้อยู่
<laughs>
เออเองไม่เองไม่ต้องบอกชื่อเลยนะ
แต่แต่รถเขาสวยอยู่นะ แต่รถ แต่รถก็สวยอยู่นะ
สวยสวย
เอามาทำลงก็สวยอยู่ แต่ว่านั่นแหละมาม่ามันเยอะไปหน่อย
สวย ใช่ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
<chuckles>
<laughs> เอาไว้ก่อน อ่ะโอเคเอาประมาณนี้ดีกว่า นะครับผมนี่ก็ได้ไม่ถึงครึ่งด้วยมั้งนะครับ โอเคนะครับผมก็ถมสระครับก็ เอ่อคลิปนี้น่าจะไม่มีต่อแล้วนะครับนี่ ก็น่าจะไปงานอื่นนะเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกัน นะครับช่วงนี้หมดงานนะ นะครับหมดงานน่าจะไปรับจ้างไถนามั้งนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมกับน้องเปาก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ